ทุกคนเราอยู่ที่แม่น้ำมังกร แม่น้ำน่านครับกำลังเดินจะไปเช็คอินที่โรงแรมอุ้ยดอกบัวสวยโรงแรม J2 inn จ้ะ ดอกบัวสวยมากทุกคน นี่คืออำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ เมืองของดีมากมายเหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวาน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 จนทำให้เราติดใจมาทั้งทุกวันนี้ต้องมางานลางสาดประจำปีทุกปีไม่เคยขาดเลยทุกคนแล้วก็จะไปเช็คอินที่ J2 inn นะฮะโรงแรม J2 นี่ฮะเรากำลังจะเหาะเหินข้ามแม่น้ำดราก้อนนะฮะ แม่น้ำน่านนั่นเองนะฮะหนึ่งในปิงวังยมน่านถูกปะ ดูสิ แม่น้ำไหลแรงสีน้ำตาล สวยไหมครับทุกคน คดเคี้ยวเป็นมังกรไปทั้งจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกจนมาถึงอุตรดิตถ์สุโขทัยทุกคนดูสิ นี่ เราเดินตุกข้ามแม่น้ำเนี่ยฮะ แล้วก็จะไปแวะที่วัดข้างหน้าเมื่อกี้เราคลองนาโพถูกปะพระอารามหลวง เราเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าเสียงดังทุกคน ทายมาซิว่ากี่กิโลเมตรถึงจะถึง J2 นะฮะ กี่กิโลเมตรรู้ไหม จากจุดที่กำลังข้ามแม่น้ำน่านอยู่เนี่ย นะครับ นี่บนทางหลวง เขาเรียกว่าสายเอเชียทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะที่วัดใหญ่เนี่ยฮะชื่อวัดอะไรเนาะเรามาลุ้นกันเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับทุกคนที่เรามาเส้นนี้ นี่เป็นสีสะพานสีม่วงนะ ทุกคน บางคนบอกว่าทำไมไม่ขับรถอ้าว ก็ไม่ได้เอารถมาแล้วทำไมเดินอ้าวก็อยากถ่ายบรรยากาศทำไมไม่ไปวินมอเตอร์ไซค์ก็ถ้าไปวินมอเตอร์ไซค์ก็จะไม่ได้หยุดที่วัดแบบนี้สิ เนี่ยฮะวัดสวยๆข้างหน้า แล้วเราเช็คอินเที่ยงไงฮะทุกคนเรามีเวลาเหลือเฟือถูกไหมฮะก็ไปถ่ายร้านอร่อยๆ นะฮะเนี่ยชื่อวัดเราเห็นแล้วแต่อ่านไม่ทันค่ะ ต้นไม้บังไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดนี่ต้นจามจุรีทุกคน จามจุรีก้ามปูหรือว่าไม้ฉำฉา ถ้าเป็นก้ามปูสีแดงก็จะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดลำพูนนะฮะแต่ถ้าเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็จะเป็นต้นอะไรรู้ไหม ต้นสักนั่นเองทุกคนไม้สักต้นสักจะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของเมืองลางสาดแห่งนี้เมืองพิชัยเมืองพญาพิชัยนี่คือถนนเฉลิมพระเกียรติทุกคนที่เรากำลังเดินก็คือสายเอเชียมุ่งหน้าโรงแรม J2 โรงแรมที่น่ารักที่สุดนะฮะ ที่เราต้องแบบดันด้นมาให้ได้ฮะตั้งใจมากๆเลยงานลางสาดปีนี้นะฮะต้องมาให้ได้จ้ะทุกคน อันนี้ยอดอะไรกินกับขนมจีนได้ไหม นี่กระถินหากินได้กระถิน ถึงแล้วถนนเฉลิมพระเกียรติ ปี62นะคะเฉลิมราชพาดวารีทุกคน อ๋อเราเลี้ยวเข้าวัดหมอนไม้ทุกคน นี่ฮะสะพานปั๊บใช่ไหมลงปั๊บก็จะเป็นวัดหมอนไม้ไม่ใช่ไม้หมอนนะจ๊ะ นี่วัดหมอนไม้เราแวะไลฟ์สดก่อน แล้วก็ชาร์จแบตก่อนทุกคนแบตจะหมดละ จะได้ไปเช็คอิน J2 inn ได้อย่างเบาๆฮะ ไม่ต้องรีบนะฮะถึงแม้จะเช็คอินตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเราไปสักบ่ายบ่ายสองนี่ต้นตะไคร้เลมอนกลาสกะเพรา นี่วัดหมอนไม้ อ่ะ วัดหมอนไม้วัดพัฒนา มีห้องสมุดประชาชนด้วยนะ นี่ฮะ อ๋อนี่ฮะ ไปไหมไปห้องสมุดไหมห้องสมุดต้องเงียบสิเนาะเราต้องมามีเพราะเราต้องพูดนะ ไลฟ์สดวัดหมอนไม้ทุกคน นี่เจ วิหารน่ารัก อนุสาวรีย์ไอ้ไข่ครับทุกคน นะฮะ อุโบสถสวยมาก นี่ครับทุกคน วัดสวยมาก